สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โผล่กลางไอจีเบลล่า ชาวเน็ตจับสังเกต เวียร์ โผล่เคลื่อนไหวไอจีเบลล่า ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตาม กับข่าวการยุติความสัมพันธ์ของเวียร์และเบลล่า ที่สาวเบลล่านั้นได้ออกมายืนยันแล้วว่า ทั้งคู่ลดสถานะลงเหลือแค่พี่น้องกัน ยังคงเป็นที่จับตามองหลังจากที่มีข่าวพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีนั้นยุติความสัมพันธ์กัน ปิดตำนานรักข้ามช่อง เก้า ปี ซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมา สาวเบลล่าก็ได้ไปออกงานที่เซ็นทรัลอยุธยา ก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวถึงประเด็นดังกล่าวว่า คือเรื่องจริง ทั้งคู่นั้นได้ลดสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน เรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน มีการพูดคุยกัน ปรับกันมาแล้วหลายครั้ง ตกลงกันด้วยความเข้าใจของทั้งคู่ ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับประเด็นของงานแต่ง ส่วนเรื่องของมือที่สามนั้น เบลล่ายืนยันว่า ณ วันที่คุยกันนั้นไม่มีเรื่องนี้ ส่วนต่อจากนี้ไปขอโฟกัสเรื่องงานกับครอบครัว และหลังจากนั้นสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพในงานดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ งานนี้ก็มีคนสังเกตเห็นว่าหนุ่มเวียร์นั้นได้เข้ามากดไลค์ด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ